สมบติกันสายเนี่ยที่มาที่ไปเนี่ยท่านผู้ชมก็น่าจะดทักเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมว่าเป็นเรื่องความขัดแย้งกันเองเรียนแต่ว่าทาไมเอาคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในความขัดแย้งอันนี้น่าสนใจตํารวจถแถลงล่าสุดนะครับท่านผู้ชมผมประมวลที่ท่านผู้ชมเห็นว่าคดีนี้ในหกคนเนี่ยท่านผู้ชมดูหญิงหมายด้วยห้าซึ่งคือชวีย เป็นผู้เช่าห้องที่เกิดเหตุห้าสูงสองขณะที่พนักงานโรงแรมได้ให้ปากคำเล่านาะทีที่เข้าไปเสิร์ฟอาหารว่าระหว่างนั้นอาชาจะชงชาให้แต่ผู้ตายหมายเลขห้าก,ก็คือชรินบอกว่าไม่ต้องอทัจัดการเองทั้งนี้ทั้งนั้น ยังตั้งควาสเกตว่าลักษณะคือมีอาการค่อนข้างจะเครียดค่ะไม่ยิ้มแย้สตินะซึ่งขนาดนักนันเซานะคะว่าวันนี้แต่งชุดสวยจังเลยเธอก็ยังไม่ยิ้มค่ะขณะที่การสอบสวนญาติผู้เสียชีวิตตำรวจได้ข้อมูลความขัดแย้งระบุว่าผู้ตายหมายได้ฆ่าคนนี้นี่แหละก็คือเชรินเป็นผู้หญิงเนี่ยให้ผู้ตายหมายได้สองทะเบียนสอบซึ่งเป็นหญิงสัญชาติเวียดนาม ไปชักชวนผู้ตายหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขหกมาทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างทําถนนอาจึ่งนปกติสองสามีภรรยาผู้นี้เนี่ยถ้าทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างคือหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขหกะค่ะเป็นสามีภรรยากาันทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างทําถนนี่เวียดนามพูดง่ายๆก็คือเป็นคนมีฐานะเป็นคนมีเงินอ่าให้ผู้ตายหมายเลขสอง 2. ปคปชวนมาร่วมลงทุนก่อสร้างโรงพยาบาลที่ญี่ปุ่นใช่หมายเลขสองเนี่ยเหมือนกับทำหน้าที่เป็นนายหน้าไปชวนหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขหกที่เป็นสามีภรรยาที่มีฐานะเนี่ยให้มาร่วมลงทุนสร้างโรงพยาบาลที่ญี่ปุ่นจิดเป็นมูลน่าเงินไปสันสิบล้านค่ะแต่ไม่เห็นความเลื่น้าของการลงทุนสองสามีภรรยาก็คือหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขหกก็เลยมีการทวงถามมาโดยตลอดทั้งหมดนัดหมายจะไปเคลียร์กันที่ญี่ปุ่นแต่ติดเรื่องวีซ่าก็เลยเปลี่ยนมาคุยกันที่ประเทศไทย และสุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นท่านผู้ชมฮะนี่คือจุดสําคัญซึ่งตํารวจได้ข้อมูลอย่างรวดเร็วเมื่อวานนี้หลังจากทํางานมาตลอดทั้งวันทั้งคืนหลังจากเกิดเหตุ mm hmm. รอพิจารณา,า,าตำรวจนครบาลเมื่อวานนีค้คนตํารวจตรีนพพสิศโพรสวัสด์แถลงร่วมกับตารวจที่เกี่ยวข้องไมว่าจะเป็นผู้การสืบนครบาล ผู้จัดการพิสูจหลักฐานพลตธุ์ตัโทลตายรงผิวพันและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพลตธุ์วจตัวน็อกผนิลจตุบัวนะครับตู้ชรามาว่ากรณีนี้ได้ทําการชนุูส่งสมัยที่เกิดเหตุเก็บพยานหลักฐานและสืบสวนสอบสวนซักถามพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องพยานไปล้องและญาติผู้เสียชีวิตแล้วไปร้องตำรวจในเวลาที่แถลงเมื่อวานนี้ตอนสายมากกว่าสิบปารรวมถึงการตรวจหลักฐานกระเป๋าเดินทางแตกไปเรียบร้อยแล้ว และก็สรุปข้อมูลไล่เรียงกันมาทา่านผู้ชมนะโดยที่จุดสําคัญก็คือทางตำรวจดยล็อกประเด็ระบุนะครับประเด็นที่เกิการจองห้องพักเจ็ดคนจ<ม>ากการตรวจสอบของตอมาตมตำรวจตรวจคนเข้าเมืองพบว่าคนที่เจ็ดก็คือน้องสาวของหมายเดขกสองะคะ่ะนางสาวของนาง<ม>น้องสาวของ เหียเฟืองลานซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ตายโดยคนที่เจ็ดเนี่ยเดินทางมาเท่ากับพี่สาวที่มาเสียชีวิตเนี่ยเมื่อวันที่สี่กรกฎาแต่ว่าตัวน้องสาวก็คือคนที่เจ็ดเนี่ยเดินทางกลับไปก่อนแล้วนะคะเมื่อวันที่สิบกรกฎาต่อมกคำลังประสานเพื่อสอบถานสาเหตุที่กลับก่อนและขณะนี้ยังไม่พบว่าน้องสาวที่เดินทางกลับไปเกิดของคนที่เจ็ดเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ือยังไม่พบ คณะที่ตรวจสอบวงจรวจเโรงแรมพบว่าท,ทุกคนมาเช็คอินเข้าพักด้วยตัวเองไม่มีบุคคลอื่นเข้าพักด้วยมีภาพจากกล้องันที่14ก่อนจะเกิดเหตุวันที่15วันเกิดเหตุตามไทม์ไลน์ที่เกิดเหตุสามารถยืนยันได้ว่าไม่ได้มีบุคคลอื่นนอกเหนือจาก6คนนี้เข้าไปอยู่ในห้อง502ซึ่งเป็นห้องเกิดเหตุทั้งทานประตูหน้าและประตูหลังแล้วก็พนักงานเสิร์ เกมาให้ขอมงสอบทวนแล้วนะคะอ่าวันที่พบศพคือวันที่16ค่ะสี่โมงครึ่งคือ,คอพนักง,งานโนรงแรมเข้าไปตรวจสอบห้องเนื่องจากว่ามันเลยเวลาเช็คเอาท์แล้วอะค่ะก็ลองเอาไฟเนี่ยส่องไปที่ใต้เระต,ตูเห็นว่ามีคนนอนอยู่ก็นือ่องว่าป็นลงรีบไปเอาเครื่องฟังหัวใจจะมาช่วยเหลือแต่จะเปิดประตูเข้าไปเนี่ยห้องมันล็อกจากด้านในก็เลยต้องอ้อมไปเข้าด้านหลังนะคะแล้วก็พบว่าทั้งหกคนเสียชีวิตอยู่ในห้อง